Audio Jungle. Audio Jungle.
ในวันที่ 13 กันยายน 2556 นายชิดชนก สุขมงคล ผู้อำนวยการส่วนจัดการต้นน้ำ พร้อมทั้งนายสมคิด จำรูญรัตน์ และนายบัณฑิต วุฒินนท์ชัย ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยจัดการต้นน้ำแม่ตาช้าง เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยงาน พร้อมทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน หน่วยจัดการต้นน้ำแม่ตาช้าง ตั้งอยู่ในเขตรับผิดชอบของตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 27 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 78 กิโลเมตร การเดินทางเข้าสู่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่ตาช้าง สามารถเดินทางโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 109 แม่สรวย ฝาง ตั้งอยู่บริเวณที่ตั้งหมู่บ้านห้วยสลัก หมู่ที่ 21 ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ลาวฝั่งซ้าย มีพื้นที่รับผิดชอบ 432 ตารางกิโลเมตร โดยมีนายพรเทพ ศิระวงศ์ เป็นหัวหน้าหน่วย
ปกติก็มีการจัดเจ้าที่ออกไปประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับราษฎรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีจัดชุดเจ้าที่ลาดตระเวนพื้นที่ดูแลพื้นที่อยู่ตลอดนะครับ ไม่ให้มีการบุกรุกเข้ามาในแปลงปลูกป่า แล้วก็ในพื้นที่ป่าธรรมชาตินะครับ
วันที่ 12 กันยายน 2556 ส่วนจัดการต้นน้ำ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงราย ได้ดำเนินกิจกรรมครอบครัวต้นไม้ ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสังคม โดยมีการรณรงค์ให้พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และลูกจ้างชั่วคราวในสังกัด ร่วมกันปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้น ในบริเวณบ้านพัก สำนักงาน ที่หน่วยงานรับผิดชอบ หรือในพื้นที่อื่นที่เหมาะสม เพื่อสนองนโยบายของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ โครงการดังกล่าว ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2556